สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตอนนี้พี่โยก็มาถึงแล้วนะครับ ที่วัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชรนะ จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่เลยกว่าจะหาทางเข้าได้นะ ทางเข้ามีรอบวัด แต่ว่าทางที่รถเข้าได้ นั้นมีแค่ด้านนี้เท่านั้นนะ ปักหมุดมาเลยนะครับวัดท่าหลวงมันจะพามาเข้าซุ้มวัดด้านหน้านะครับตัวด้านข้างที่ติดกับเรือนจำเข้าไม่ได้นะครับนี่บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีการจัดรถขบวนแห่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนไหลเรือไฟด้วยนะครับอันนี้ วิหารนะครับโบสถ์นะครับ ที่หลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวมีเวลาพี่โยจะเข้าไปสักการะบูชากันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสถานที่จัดงานวันนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเวทีที่จัดเมื่อคืนนี้ก็จะเป็นเวทีดนตรีอยู่ฝั่งนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวทีลิเกก็จะใช้เวทีซิกนี้นะครับ จะใช้พื้นที่เดียวกันในการจัดนะ นี่พี่โยมาถึงแล้ว แต่ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วย เพราะว่า ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น แต่ส่วนรถทีมงานของเรานี่ก็หาช่องเข้าหน้าดู หาช่องเข้ายากนะครับไม่รู้จะเข้าช่องไหน นะครับ ประตูวัดมีหลายประตูมากนะ ใครมาก็ตรวจสอบกันดีๆนะฮะ แล้วก็งานในวันนี้ก็มีรถโมบายของค่ายสีฟ้าค่ายสีเขียวมาช่วยนะ ก็สัญญาณเน็ตน่าจะดีนะครับ ประมาณนี้ เมื่อคืนคณะอะไรเล่นไว้ไม่รู้ก็น่าจะใช้เวทีเดียวกัน หรือว่าเขามาตั้งรอ คณะ ที่เราจะมาเล่นไม่ทราบนะครับ แต่น่าจะใช้เวทีร่วมกันนี่แหละ ตอนนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับ ก็ติดเสาไฟหน่อยนะ เสาไฟนี่เขาเอาออกหรือเปล่า น่าจะเอาออกมั้ง เพราะว่าเวทีนี้มาเพิ่งน่าจะเพิ่งมาตั้งเพื่อวันนี้แหละ
โน่นประชัน
ครับ
คอนเสิร์ตเลย
น่าจะหยุดก่อนแหละนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่เล่นเมื่อคืนนี้น่าจะหยุดนะ เพราะว่าเขาอาจจะใช้เป็นเวทีต่อเนื่องกันกับงานวันอื่น นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น คงไม่ได้เล่นชนกันหรอก นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเวทีที่มาตั้งเตรียม รอไว้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาป้ายมาติดมาอะไรนะครับ อาจจะใช้เวทีเหมือนพ่อสารักอะคือเวที เป็นเวทีเช่ารวมมาแล้วก็มีป้ายเอาป้ายมาติดเอาประมาณนี้นะ ด้านหลังก็จะติดของใช้อะไรเงี้ยก็ พอสมควรนะ รถศิลปินอาจจะเข้ามายากหน่อย ตรงนี้จะติดที่ไอ้นี่ด้วยกองสองท่องเที่ยวของ จังหวัดพิจิตรนะครับ จะอยู่ตรงนี้หมดเลย เป็นศูนย์ราชการนะ เขตเวิร์กนี้เขตวัดท่าหลวงก็จะเป็นเขตเขาเรียกอะไรอะ เขตมี ศูนย์ราชการค่อนข้างเยอะนะ โรงแรมที่พักก็เยอะพอสมควรนะเขตนี้ นะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้เป็นปูเสือหรือเปล่าหรือเก้าอี้ ผมไม่แน่ใจนะวันนี้จะถามหาเจ้าภาพหาคนที่จัดงานก่อนนะครับ ทราบจากคุณแม่ว่าน่าจะเป็นเก้าอี้นะก็200 150คะแนนประมาณนี้มาลุ้นกันนะ ประมาณ4 โมงเปิดบัตรประมาณ4 โมงแม่เนาะ โอเคเนี่ยถามคุณแม่ดูประมาณ4 โมงก็ข้อมูลเบื้องต้นจากเจ้าถิ่นต้องถามตรงนี้ น่าจะมีเก้าอี้นะครับเก้าอี้จะได้เป็นระเบียบหน่อยแล้วก็200 150คะแนนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ชมกัน ส่วนทางเข้าก็ลึกลับหน่อยเข้าประตูกลางข้างวัดนะ ตรงประตูเข้าจะอยู่ตรงข้างเรือนจำ นะครับเรือนจำนะครับ ประมาณนี้ เวทีเนี่ยคุ้นๆหลายคณะน่าจะเคยใช้อยู่นะเวทีเนี่ยคุ้นๆนะ ครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมพี่โยจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ วิธีนะเนี่ยวิธีของไม้หอม นี่นพรัตน์ไม้หอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่โยก็คุ้นแต่ชื่อขนาดนี้แหละ นพรัตน์ไม้หอมแต่นี่เขาเขียนว่าแต่ไม้หอมเฉยๆแล้วถามน้องดูนะว่าเวทีของใครนะครับหลังโรงก็จะมีป้ายเตรียมขึ้นป้ายชื่อศิลปินแล้วก็มีร้านข้าวติดนี้เลย นะครับ แต่ทางเข้าน่าจะเข้าหน้าวัดที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้แหละนะ แล้วก็ทางนี้มันตันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ติดแม่น้ำนะครับเราก็จะมีไหลเรือไฟด้วยเห็นเขาว่านะหลวงพ่อใช่ไหม
โยมพี่ที่ใส่เสื้อสีแดง
ประมาณนี้นะครับ ทางเข้าก็ต้องเข้ารถใหญ่เข้าหน้าวัดอย่างเดียวที่เราเดินมาแล้วเข้ามานี่นะครับ แต่ตอนคืนหรือว่าตอนงานก็ต้องมีอะไรอะ มีรถนำนะครับรถศิลปินอะ มันเข้าทางอื่นไม่ได้เลย นะมันเป็นทางเดินเต็มหมด ถ้ารถเข้าต้องเข้าตรงนี้ทางเดียวนะแม่เนาะ ถ้าสมมติรถศิลปินมารถอะไรมาตอนนี้เนาะ มันเข้าต้องเข้าทางหน้านี้ทางเดียวเลย นะครับเพราะข้างในมันจะเป็นซอยขายของหมดแล้วเข้าทางหน้าอย่างเดียวเลยแล้วก็ตัดเข้ามา เข้านี่ทางเดียวเลยแล้วก็
โยมที่เดินทาง
ผ่านที่กระปูเขียวๆที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ยเข้ามา
พอนะโยมนะ
นะครับทางอื่นเข้าไม่ได้นะเพราะว่ามันปิดทางขายของปิดหมดแล้ว
มงคล
นะครับมาได้ทางเดียวเลย
เอาจะเอา
ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มประตูใหญ่ก็มีตะแกรงกั้นอยู่ข้างหน้าแล้วก็
ที่จาก ที่
เลี้ยวขึ้นมาทางศาลาสูงๆแล้วก็ผ่านมาหน้าวัด นะ ก็บอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คงนำเข้ามานะครับแต่พี่โยคงไม่ได้อยู่ตอนเย็น
ถวาย
นะครับคงจะมาประมาณ 3-4 โมงมาหาที่จอดรถก่อน ไม่งั้นที่จอดรถก็คงลำบากเดี๋ยวจะตอนเย็นจะมารีวิว
ได้เลยจ้ะ
อีกทีหนึ่ง
ส่วนธูปเทียนอยู่ด้านนอก
เดี๋ยวสักครู่จะไปรีวิวอีกทีแล้วกันนะครับให้ชมกันว่าทางไหนอะไรยังไงนะเผื่อคนตามมาหรือศิลปินตามมาจะได้หาทางเข้าถูกเพราะว่าทางอื่นเข้าไม่ได้แล้วเข้าได้ทางเดียวเลย
พระป่าไป
อันนี้ครับเดี๋ยวก็เป็นหน้าเวทีลิเกตรงนี้ของไม้หอมนะ
ด้านในเป็น ธูปเทียนอยู่ตรงนี้
นพรัตน์ไม้หอมหรือเปล่านะ ทางลุงโจ้เขา
ส่วนแผ่นทองแผ่นน้อยๆ
นะครับแล้วก็
นำไปปิดหลวงเพชรจำลอง
อ๋อนั้นมันหอมหัวนะลุงโจ้
ส่งนะ
แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น
บูชาไข่มงคลมา
เวทีคอนเสิร์ตที่เล่นไว้เมื่อคืนนี้ที่เรารีวิวไปนะครับเดี๋ยวพี่โยจะขอตัวไปกราบหลวงพ่อเพชรซะหน่อยนะมาถึงแล้วก็ต้องฝากตัวเป็น
นะ อะไรคะโยมพี่สาว
ลูกศิษย์ท่านนะเป็นลูกหลานสักคนหนึ่งนะครับอยู่ตรงด้านทางนี้นะครับ
สาธุ โยมมาจากไหนอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวจะไปรีวิวทางเข้าให้ชมกัน
โยมอยู่สามง่าม
ทีหนึ่ง
ทำรถ
โอเคสักครู่เดียวครับ
สาธุนะโยม
ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเอาออกนะค่อยๆรื้อออกจากช่างไฟก็มารื้อออก
ตั้งเป็นรุ่งโรจน์เงินเดือนขึ้น
เดี๋ยวจะไปรีวิวตรงทางเข้าแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อเพชรกันนะครับโอเค ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างแม่น้ำนะครับตอนนี้ก็จะดูให้ดูนะเนี่ย ที่มีเวทีตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ ที่ก็เตรียมทำเรือไฟนะครับนะฮะ ทำเรือไฟก็จะดัดเป็นรูปต่างๆแล้วก็เป็นข้อความนะครับแล้วก็จุดนะ มีอัฒจันทร์ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่อีกที่หนึ่งนะฮะตรงนี้
ต่างๆ
นะครับ
นี้ก็
นี่พามาดูกันนะฮะ ก็คึกคักนะแม่ๆก็เริ่มมาจับจองพื้นที่แล้วก็มา ตอนนี้นะทีมโอ้ยนี่มีมาด้วยเนี่ย ตามจากไหนครับเนี่ย โอ้โหเด็กมาตามจากเมื่อคืนด้วยเนี่ย โอ้โหทุกคนสุดยอด มาไวมาก
มาจากเชียงใหม่
อืม
มาหนูพิโลกไปนะอุทัยไปนครปฐม
อืม
กลับจากนครปฐมมานี่แล้วก็จะต่อที่บางระกำ
อืม
เขาให้ปูเสื่อเหรอ
ครับอันนี้บรรยากาศเฮียหมูก็เซลฟี่กับแม่ๆอยู่นะ ทุกคนรู้จักเลย นี่ก็ดูกับแม่ๆก็ FC เฮียหมูนะ F เฮียหมูก็ FC สว
ไม่ได้มานี่ไง มานี่
บรรยากาศใน FC คึกคักนะมารอกันนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเก้าอี้นะครับเก้าอี้จะเปิดจำหน่าย ตอน4 โมงนะครับ4 โมงก็จะเป็น200คะแนน100คะแนนนะครับประมาณนี้นะที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะตอนนี้ ส่วนเราเดี๋ยวก็จะกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่า ขับรถมาผมนอนน้อยนะแล้วก็ 3-4 โมงเดี๋ยวจะออกมานั่งงานอีกทีหนึ่งครับเพื่อมาหาที่จอดรถด้วย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีตรงนี้ก็จะเป็นกอง3ของตำรวจท่องเที่ยวห้องน้ำจะอยู่นู่นอันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ แม่น้ำนะครับแม่น้ำแล้วก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นที่เขาไหลเรือไฟกันนะเตรียมไหลเรือไฟกันนะครับ ประมาณนี้นะก็จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่โยจะเข้าที่พักก่อนนะจ๊ะแล้วก็ มีอะไรจะเริ่มอัปเดตตอนบ่ายบรรยากาศหน้างานให้ชมกันนะครับเดี๋ยวไปหาโรงแรมก่อนขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนการเดินทางนะสำหรับคลิปนี้นะ จบวันนี้ก็ต่อพิษโลกกันนะครับสวัสดีครับ อัปเดตเฮียหมูตาสลบสลกัน
ไม่ได้นอนเลยเนี่ยตามไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ เป็นไงบ้างเฮียหมูนั่งรถมาวันนี้
ไม่ไปสักทีกูไลฟ์สดแล้วเนี่ย
<laughs> เฮียหมูได้กินอะไรสดแล้ว
นั่ง รถไม่ได้นอนเนี่ยตั้งแต่คืนไม่ได้นอน
นี่
เอาสวัสดีครับ
จ้า
เอาแล้วทุกคนมาเฮียหมูเลยเนี่ย
นี่ครับ
ดูแล้วเฮียหมูตา
ครับ นี่ครับ ไฟเข้า
เขาเรียกว่าเซเลบลิเก
นี่ใส่เสื้อมาโชว์เนี่ยใส่เสื้อมาโชว์ด้วยเนี่ย นี่ ทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องแยกกับเฮียหมูแล้วเพราะว่าไปเที่ยวกับโคจรด้วยกันไม่ได้ครับคนรู้จักเยอะ <laughs> เนี่ย ที่ต้องมาก็เพราะงี้นะเพราะว่า งานเมื่อคืนเนี่ยถามว่าเราอยากไปมากนะเพราะว่ามันมีแต่คอนเทนต์นะถ้าถ่ายคอนเทนต์ก็คือต้องไปแล้วแหละมีรูปไปถ่ายวันเกิดพระเอกนู่นนี่นั่นแต่วันนี้อีกวันนึงก็เป็นวันเกิดพระเอกที่ อาจจะมีสื่อหรืออาจจะมีบ้านต่างๆอาจจะมาไม่ได้เยอะมากนะ เราจะได้มาเก็บภาพอุดช่องโหว่กันให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ ช่ำๆหมดเลยสำหรับงานวันเกิดพระเอก2 วันนะครับที่ วัดท่าหลวงวันนี้นะอีกอย่างหนึ่งวัดท่าหลวงก็เป็นวัดที่ใหญ่ด้วยเราได้มาปักหมุดจังหวัดพิจิตรแล้วก็ได้มาปักหมุดที่ วัดใหญ่เลยนะครับประจำวัดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ต่อยอดไปในวัดอื่นๆงานของศิลปินก็ได้เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเดี๋ยว 3-4 โมงมันจะมีบรรยากาศการจองเก้าอี้เดี๋ยวถ้ามาอีกครั้งหนึ่งเขาเปิดจองประมาณ4 โมงนะพี่โยอาจจะมาก่อนสัก3 โมงครึ่งก็ได้ นะครับ บรรยากาศก็ทุกคนก็มารอจองเก้าอี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดรอยจองก่อนนะครับเปิด4 โมงแล้วเดี๋ยวรอเก้าอี้มาตั้งก่อน4 โมงถึงจะเปิดจำหน่ายเก้าอี้นะครับ200กับ100คะแนนเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่นี้ก็ต้องรอดูก่อนนะ รอดูก่อน บายบายจริงๆแล้ว <laughs> เมื่อกี้คลิปมันไม่ถึงนะครับโอเคนะครับคลิปนี้รอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะ